สวัสดีค่ะ ตอนนี้ฟ่งก็อยู่ที่โรงแรม The Sukhothai Bangkok นะคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ฟ่งก็อยู่ที่โรงแรมสุโขทัยกรุงเทพนะคะ วันนี้ฟ่งได้มาเข้าพักที่ห้อง ห้าเก้าสอง เป็นห้อง club room นะคะ หรือว่า club king ค่ะ ลองเข้ามาดูเลยค่ะ พาเพื่อนๆมาชมดูข้างในเลยค่ะ เป็นห้อง club room นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตปิดประตูสักครู่นะคะ โอเค ในส่วนแรกที่เข้ามานะคะ ก็จะเจอมินิบาร์นะคะ มินิบาร์นะคะก็จะมีน้ำดื่มให้นะคะ เป็นน้ำดื่มของสิงห์ อันนี้สามารถขอเพิ่มเติมได้นะคะ วันหนึ่งเขาให้สามขวดนะคะ ส่วนน้ำ อีเวียนี้ก็คือเป็น extra charge นะคะ ต้องเสียตังค์เพิ่ม แล้วก็มีชากาแฟให้เป็นของ เนสเปรสโซ่นะคะ นี่ก็ฟรีนะ ชาก็มีแก้วก็มีให้ทุกแบบเลยค่ะ เป็นชาแก้วชานะคะ แก้วกาแฟ แก้วไวน์มีหมดค่ะ ในส่วนชั้นที่หนึ่งนะคะ ก็จะเป็นของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นี่ก็คือเป็น extra charge ต้องเสียตังค์เพิ่มค่ะ แล้วก็ ตรงมินิบาร์ข้างล่างนี้นะคะ เป็นช็อกโกแลตเนี่ยค่ะ สิ่งนี้เสียตังค์หมดเลยค่ะ ต้องจ่ายเงินเพิ่มนะคะ ที่ฟรีก็จะมีแค่ชากาแฟแล้วก็น้ำเปล่านะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวพามาดูห้องที่อยู่ซ้ายมือนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของห้องน้ำนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่วางกระเป๋ากับที่แขวนเสื้อผ้าเลย ส่วนข้างล่างนี้นะคะ จะเป็นที่วางชั้นรองเท้านะคะ ก็จะมี slipper ให้ นะคะ สองคู่เลยนะคะ นี่ค่ะ สามารถนำกลับบ้านได้นะคะ แล้วก็ กระเป๋านะคะ อันนี้ให้ใช้ระหว่างการเข้าพักของโรงแรมนะคะ เหมือนกับว่าเรายืมใช้ไปแบบใส่ของก็จุกกระติกตอนลงไปทานห้องอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ให้ใช้แค่ภายในโรงแรมนะคะ ไม่ได้ให้กลับบ้าน นี่ก็จะเป็น รู้สึกจะเป็น ห้องซักรีดนะคะ เหมือนกับว่าเสื้อผ้าตัวไหนสามารถส่งไปซักรีดได้แต่ว่าต้องมีเสียตังค์เพิ่มนะคะ เป็นราคาต่อชิ้นค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็น ล็อกเกอร์นะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นล็อกเกอร์ ตู้เซฟนะคะ ชั้นอื่นๆก็จะว่างเปล่าหมดเลย ก็จะมีแค่ตรงนี้กับตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น bathrobe bathrobe เขานุ่มมาก แล้วก็ มีโลโก้ของ Sukhothai ด้วยค่ะ นี่ โอ๊ยทำไมหล่อนจัง โอเคค่ะ นี่จะมีเตารีดอยู่ด้านแอบอยู่ด้านนี้ นี่ค่ะ มีเตารีดอยู่ด้านในนะคะ สามารถเอานำมารีดได้นะคะ เกิดมีใส่ไปธุระข้างนอกก็สามารถจัดการได้ตัวเองค่ะ ถัดมาด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องกระจกที่จะเป็นในส่วนของห้องน้ำนะคะ จะเป็นห้องแห้งกับห้องเปียกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นชักโครกอัตโนมัตินะคะ แต่ฝาไม่ออโต้นะ แต่แบบปุ่มเหมือนญี่ปุ่นเลยเนี่ยค่ะ ห้องน้ำก็จะเป็นอย่างนี้ โอเคค่ะ นี่ก็จะเป็นห้องน้ำ เนี่ยค่ะ โอเคค่ะ ถัดมานะคะก็จะเป็นในส่วนของ ห้องอาบ เอ่อซิงค์ล้างหน้านะคะ จะเป็นแยกชายหญิงนะคะ His and her นะคะ นี่ค่ะ ก็จะมี amenity ให้นะคะ ก็จะเป็นของ เฮรี่ค่ะ เฮรี่นะคะ นี่ก็เป็นไม่ใช่อ่างจากุซี่เป็นอ่าง bathtub แช่น้ำธรรมดาค่ะ ในส่วนนี้ผ้าเช็ดตัวผ้าขนหนูก็อยู่ด้านนี้ค่ะ ไดร์เป่าผมก็อยู่ด้านนี้นะคะ โอเคค่ะ ในส่วนต่อไปนะคะจะเป็นห้องนอนนะคะ ห้องนอนก็จะเป็นเตียงคิงนะคะ ซ้ายมือนี้ก็จะเป็น amenity ที่ทางโรงแรมจัดสรรให้นะคะ ก็เป็นผลไม้ก็ได้แก่สาลี่นะคะ แล้วก็ช็อกโกแลตนะคะ มีช้อนส้อมมีดให้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของโซฟา กว้างขวางมาก นี่ค่ะ กว้างมาก กว้างจริงนะคะ จอทีวีนี่แบบ สี่สิบถึงห้าสิบ นิ้วได้เลยนะ ใหญ่มากนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น เอ่อ รีโมททีวีนะคะ นะคะ นี่ก็ห้องนี้เป็นห้อง club room นะคะ ก็จะได้เห็นวิวสระว่ายน้ำนะคะ ข้างล่างเลยวิวสวยมาก โอเคค่ะ นี่เป็นส่วนของโต๊ะทำงานนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงโควิดโรงแรมก็จะให้เราเลือกว่าจะไปทานที่ห้องอาหารหรือว่าจะเป็นเอ่อ in room dining นะคะ ก็มีให้เราเลือกเลยค่ะ เป็นบุฟเฟ่อาหารเช้าให้เราติ๊กติ๊กติ๊กเลือกเอาเลยว่า เราจะทานอะไรบ้าง แล้วก็ไปแขวนประตูหน้าห้องก่อนเที่ยงคืน เวลากี่โมงอะไรก็ว่ากันไปเลือกเวลาแล้วเจ้าหน้าที่ก็จะมาเสิร์ฟให้ตอนเช้าค่ะ นี่เป็นโต๊ะทำงานใหญ่อยู่นะคะเนี่ย กว้าง กว้างเลย กว้างขวางมาก ใครจะ work from home หรือจะเปลี่ยนที่ทำงานก็มาลองที่ Sukhothai ได้นะคะ เออนี่ก็จะเป็นแบบสายโทรหาเจ้าหน้าที่ได้เผื่อต้องการอะไรเพิ่มเติมโดยการกดศูนย์นะคะ ปลั๊กเปิเขาก็มีให้หมดเลยนะ มี ยู เอส บี ตั้งสามช่องเนี่ย แล้วก็ปลั๊กไฟเต้าเสียบสามเต้าเออสามรูก็มีให้สองช่อง โอเค นี่ก็จะเป็นในส่วนของจดหมายในเผื่อทำงานส่งให้ลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะนี่เขามีของแถมให้ในช่วงโควิด ก็เหมือนเป็น amenity ให้แบบว่าเออเรื่องสุขลักษณะช่วงโควิดนะคะ ก็จะเป็น ให้มาสองชุดก็จะเป็น หน้ากากอนามัย ลาย Sukhothai เลยนะคะเนี่ย แล้วก็ ถุงเขาก็จะเป็นนี่ให้เลย Sukhothai แล้วก็นี่ค่ะ แอลกอฮอล์สเปรย์ฉีดมือนะคะ โลโก้ Sukhothai เลย มีให้มาสองชุดเลยค่ะ ไม่ต้องแย่งกันนะคะ His and Her หรือมากับเพื่อนนะคะ โหห้องใหญ่มาก กว้างด้วย คือไม่ดูไม่อึดอัดเลยค่ะ แนะนำให้มา อุดหนุนไทยเที่ยวไทยกันนะคะช่วงนี้ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปดูในส่วนต่างๆกันต่อนะคะ โอ้ ถ้าไม่อิ่มขอทานเพิ่มได้ไหมคะพี่ หรือว่าเขาจะเป็นเซตอย่างนี้ให้ ห้องหนึ่งเซตหนึ่งอย่างนี้ใช่ไหมโอเคไม่เป็นไรค่ะ
น่าจะอิ่มเลยเยอะมากเลย
โอเค งั้นโป้งจะลองทานตัวสโคนดูก่อน หยิบยากจุงเลยของมือแล้วกัน <laughs> แล้วก็ ทานคู่กับ อืม อืม เนื้อสโคนเขาแบบ อืมไม่เห็นนะ อะไรปะ อืม มันมันมันหอมหอมอ่ะ อร่อยมาก แล้วทานคู่กับชานี่เด็ดมาก อ่ะคนถ่ายหิวแล้ว มีเชอรี่ด้วย
แค่นี้ก็อิ่มแล้วเนี่ย กินตรงนี้ดีกว่ากินข้างบนว่ะ